ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม ผมจะมาเล่น Minecraft นั่นเอง Minecraft ที่ ต้องขุดดิน ขุดดินไปเลย ขุดดิน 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 ไปหาต่อ ถัง ทำไมดินแถวนี้มันเยอะจัง ดินเยอะมาก ใช้ถังน้ำขุดดิน งั้น ขุดทางอื่น ตรงนี้มันเยอะ แอ็กทองมีเยอะ เดี๋ยว ปักไฟก่อน ปักไฟไป อันนี้หมดพอดีเลย โอเค ขุดไปเรื่อยๆเลย โอเค ขุดไป pickaxe นี้ขุดไวกว่า แต่มันพังง่าย นี่หินอะไรวะเนี่ย อ่าพัง อีกแล้ว pickaxe ทองเยอะเพราะว่า craft stick รัวๆ เออเอาหินนี้เอาไปเยอะได้ไหมเออเดี๋ยวค่อยแล้วกัน เฮ้ย ฮัน เฮ้ยมันจะทำอะไรกันอะ ไม่น่าใช่สิ่งที่ผมคิดนะ เร็ว ฮันแน่จะทำอะไรกันน่ะ แล้วมันไม่ควรเข้ามาที่นี่เลยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะฆ่ามันทิ้งแป๊บ ตรงนี้อุดไว้ แล้วก็ฆ่ามันอย่างเงียบ เงียบที่สุด คือตรงนี้ผมจะอุดไว้ ก็เอ้ยตรงนี้เป็นทรายเหรอ อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน เดี๋ยวทรายร่วง เดี๋ยวทรายร่วงโดนหัวแตกตาย โอเค ก็ไปหาปึบ ปึบ ปึบ ปึบหาไป วิทำใหญ่ใช้ได้ เฮ้ยเจอเลข เจอถ่าน โอ้โห โคตรเยอะ ถ่านเยอะที่สุดละ ผมรู้สึกว่าทำไมถ่านมันเยอะจังวะ pickaxe เพชรยังขุดช้าทุกคนคิดดู ถ่านเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดงั้นเหรอ ขุดไป เดี๋ยวก็ต้องกลับ งั้นเดี๋ยวผมจะวางอะไรเป็นสัญลักษณ์ไว้แล้วกัน นี่ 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 จะวางไว้ ระหว่างทาง ว่าทางกลับอยู่ตรงไหน โอเค โอเค แบบนี้ ตรงนี้ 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 โอเค มาประมาณนี้ แล้วถึงตรงนี้แล้ว โอเค เตรียมไว้ เผื่อจำทางไม่ได้นะ ถาดบนนู้นไม่เอา ด้านล่างดีกว่า โอเค โอ้ ระดับกลากสุดแหละผมเนี่ย ตอนไม่อัดคลิปนี่โคตรเทพ ตอนอัดคลิปนี่โคตรโง่ โอเค ขุดต่อไป โอเค เนาะ ของก็ยังไม่ได้เต็มตัว โอเคปึ๊บ อันนี้คือจุดที่สอง อืม ผมว่าตรงนี้มันจะไปได้ไหมเนี่ย ก่อนอื่น อุดน้ำ เฮ้ย อุดน้ำดีวะ เออ เดี๋ยว อะไรวะ อุดไม่ได้อีกอ่ะ เอ้ย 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 เดี๋ยว โอเค ไปจนภัยกันต่อ มันว่าทางนี้มันใหญ่มากเลยนะ เจอเหล็กอีกแล้ว อ่ะพูดเหล็กไปก่อน เผื่อเอาไปเผาได้ งั้นเดี๋ยว ว่า อุดไว้ก่อน โอ้ยเนาะ ตกใจทุกทีเลยพอเข้าที่มืดเนี่ย โอ้โอ้ย ตกใจหมด ไม่มีอะไรนี่หว่า อ้าว เออ โอ้ หมด หมดเลย โอ้ หมดเลย หมด ไปเดี๋ยวกลับก่อน ลืมเหล็กตรงนี้แฮะ อืม ของเต็มแล้วนี่ว่าอะไรวะ ของมันไม่ได้เต็มเยอะนะ งั้นทิ้งไว้แหละ ตอนนี้ เฮ้ย อย่า มา ทำไมทำอย่างนี้ วัด เดี๋ยวนะ เออ วางน้ำแป๊บเดียว แค่แบบนี้เองนะ ฮะ ผมแค่วางน้ำนิดเดียวเองรอบนี้นิดเดียวจริงอะ เฮ้ยเก็บเออช่างมันแล้วทำนี้ไม่ต้องละ ไปละ กลับถ้ำ กลับถ้ำที่เดิมของเรา ทางไหนวะเอ้ยทางนี้ทางนี้ อ่ะเจอเหล็ก อีกแล้วเยอะมาก มันจะมาเป็นถ่านเหรอ มันแค่คล้ายถ่านแล้วนั่นน่ะ อีกแล้ว คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม คลิปนี้นาน หน้าปกคลิปเดี๋ยวก็จะทำด้วยเพราะว่า ทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้น แต่ว่าคนดูเก้าอ่ะเออไม่อยากจะโม้อ่ะ โอเค แค่นี้พอก่อน อุดไว้ด้วย ไม่ต้องให้เห็นทำนี้ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค งั้นคลิปนี้ก็ต้องสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม นอนได้ไหม อ้าวไม่ได้